การเสนอชื่อเข้าชิงดัง
คุณ นุนิว ชวรินทร์ครับผม
เสียงกรี๊ดเป็นเครื่องยืนยันครับ นักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยม นุนิว เชิญนุนิวกล่าวอะไรสักเล็กน้อยกับรางวัลนี้ครับ
มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยครับ <laughs> ก็สวัสดีครับนุนิวครับ ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดมาก ๆ เลยนะครับ ที่จัดงานดีๆ ยิ่งใหญ่แบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ขอบคุณคมชัดลึกมาก ๆ เลยที่คอยสนับสนุนทำข่าวผมตลอดเลยทำให้มีคนรู้จักผมมากยิ่งขึ้นทำให้มีคนอยากที่จะมารู้จักนุนิวมากขึ้นด้วยครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยต้องขอบคุณท่านคณะกรรมการ แล้วก็แฟนๆ ของผมทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะทางโซนโซนนานานุ หรือว่ามามิซันชายครับ แล้วก็แฟนเพลงทุกท่านเลยที่ช่วยกันโหวตให้ผมจนได้รับรางวัลนี้ครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลย แล้วก็ขอขอบคุณค่ายดูมันดี ค่าย DMD Music แล้วก็พี่ๆทีมงานเบื้องหลังทุกท่านเลยครับ ที่คอยผลักดันผมทำให้ผมได้มาเป็นนุนิวในวันนี้นะครับ จริงๆคำว่าศิลปินก็สำหรับผมอะยังรู้สึกว่าตัวเองใหม่มากๆสำหรับคำว่าศิลปินครับ รางวัลนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดัน เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ทำให้ผมมีแรงใจในการพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ ในวิชาชีพนี้ครับ ยังไงก็ฝากนุนิวด้วยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับรางวัลนี้อีกครั้งครับ ขอบคุณครับ
นุนิวครับทุกคน เรียนเชิญอยู่ต่อบนเวทีนะฮะ และขอเรียนเชิญคุณประภาอร พฤทธิพงศิษฐ์ครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท SB Interlab จำกัด ได้เกียรติมอบช่อดอกไม้ แสดงความยินดีกับนุนิวครับ กับนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยม เพราะมาก ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะรู้สึกว่าเป็นศิลปินมือใหม่นะฮะ แต่โอ้โห เสียงคือแบบละลายไปเลยจริง ๆ ครับ มากด้วยความสามารถจริง ๆ สมแล้วครับกับรางวัลนี้ นักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมครับ ขอบคุณคุณประภาอรเป็นอย่างสูงครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับซนๆ นุนิว มีหนึ่งคนสีหน้าภูมิใจมาก คือด้านหลังจะไม่เห็นไง นี่เห็นอยู่แบบ แบบภูมิใจชื่นใจ เป็นกำลังใจนะฮะ ไปกันต่อครับทุกท่านกับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 20